สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามผมนะครับ ในนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ช่องทาง YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์เพจนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ TikTok นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวนิพนธ์นนเท้านะครับ หรือว่าใครอยากเพิ่มเพื่อนเข้ามาก็ ID Line 0985984026 นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมรถเจ้า อีซูซุ ดีแม็ก นะครับ All New 1.9 จดทะเบียนวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 2566 นะครับ คันนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณค่างวดให้ ราคาเท่าไหร่ดูท้ายคลิปดูรถให้จบนะครับ แล้วจะได้เป็นความรู้ด้วยในการดูรถมือสอง แต่คันนี้การันตีได้เดิมแท้แน่นอน 100%แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถมือเดียวป้ายแดง สภาพใหม่ป้ายแดงเลย วิ่งแค่ 7,000 กิโล มาชมรถกันเลยครับสำหรับคลิปนี้กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ชมกันเลยครับ ก็สวัสดีนะครับกลับมาชมรถกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Isuzu All New นะครับ 1.9 ปี 2022.23 นะครับ อันนี้นะครับรถจดทะเบียนวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 2023 นะครับ 14 กุมภานะครับ ปี 2566 นะครับ กับ All New 1.9 มือเดียว ป้ายแดง เลขไมล์ 7,000 กิโลนะครับ อันนี้เรื่องจริงแล้วก็รถสภาพป้ายแดงแกะกล่องนะครับ ลูกค้าบอกได้เลยสำหรับคันนี้ถ้าใครอยากได้รถปีใหม่ๆนะครับ เป็นมือสองนะครับ ค่างวด 7,900 นะครับ 7,000 กว่าบาทนะครับ ลูกค้า 7,900 นะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ เครดิตดีนะ เครดิตดีสำหรับลูกค้าที่ฟรีดาวน์เครดิตดีนะครับ ก็ถ้าดาวน์ 19,000 นะครับ ถ้าดาวน์ 19,000 บาท ก็อยู่ที่ประมาณ 7,900 นะครับ อันนี้แต่ถ้าเครดิตดีก็ประมาณ 8,000 บาทถ้วนๆนะครับ 8,000 แน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะ ถ้าฟรีดาวน์นะครับ แต่ถ้าได้ลูกค้าได้เงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษ ค่างวดก็จะถูกลงมาประมาณ 6,000 กว่าบาท แล้วแต่อันนี้อยู่ที่เครดิตแต่ละคนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ผมแนะนำกันเลยว่าเป็น All New 1.9 ปี 2022.23 หมายถึงว่ารถคันนี้จดทะเบียนวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 2567 นะครับ เป็นรถมือเดียววิ่ง 7,000 กิโล ทุกอย่างสภาพป้ายแดง บอกได้เลยว่าป้ายแดงแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีทำสีแม้แต่จุดเดียว ไม่มีรอยสะเก็ดก้อนหินแม้แต่จุดเดียว ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานนะครับ อันนี้ถ้าขับเข้าไปในบ้านนะครับ ติดป้ายแดงดูไม่ออกเลยนะครับ ว่าเป็นรถมือสองมา อันนี้คือรถป้ายแดงคัดทรงคัดซีสีเดิม ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานนะครับ ไฟท้ายเดิมนะครับ แล้วก็ล้อแม็กเปลี่ยนมานะครับ เปลี่ยนมาตัวนี้เป็นแม็กใหม่นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่4เส้นเลยนะครับล้อแม็กสวยๆเลยนะครับ จัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ จากศูนย์โรงงานเลยนะครับ ก่อนส่งมอบรถลูกค้าเข้าเช็คศูนย์ได้เลยว่าเลขไมล์ แท้ไหมล้านเปอร์เซ็นต์ดีไหมเข้าเช็คได้เลยนะครับสำหรับคันนี้สามารถการันตีได้ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีการกอไม้แน่นอนของผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว 7,000 คือกิโลคือ 7,000 กิโลดูถังน้ำมันแล้วกันนะครับก็สภาพเนี่ยรอย mark ต่างๆยังเดิมของดีเซลอะไรต่างๆครบหมดเลย เนี่ยนะครับสภาพ1ในร้อย1ในล้านเลยนะครับสภาพป้ายแดงจริงแท้แน่นอนไม่มีการเคลมสีแม้แต่จุดเดียวชิ้นเดียวสะเก็ดก้อนหินไม่มีโดนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาดูแบบละเอียดเลยเดี๋ยวเอาขึ้นลิฟต์ให้ดูช่วงล่างด้วยนะครับสำหรับคันนี้ มาเริ่มต้นกันเลยครับเดี๋ยวผมเริ่มจากมุมฝั่งทางด้านซ้ายไปก่อนเลยนะครับกันชนหน้านะครับตัวนี้เป็นเนี่ยนะครับไม่มีร่องรอยขูดขีดอะไรต่างๆเลยสภาพใหม่ป้ายแดงแท้แน่นอนนะครับไฟตัดหมอกนะครับเศษสะเก็ดก้อนหินไม่มีโดนนะครับ นี่นะครับไม่มีโดนแน่นอนนะครับลายข้างหน้าเป็น Kevlar นะครับตัวของเดิมของโรงงานทุกอย่างกระจังหน้านะครับตัวเดิมแท้แน่นอนไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับโปรเจคเตอร์ทุกอย่างนะครับคันนี้นี่นะครับ สำหรับลูกค้าไม่มีประวัติการผ่อนนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่มีประวัติการผ่อนลูกค้าต้องได้ดาวเยอะนะครับสำหรับลูกค้าที่ ไม่มีประวัติการผ่อนทำงานเกษตรกรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถจัดได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องดาวเยอะแต่ผมแนะนำว่าลูกค้าที่ไม่มีเครดิตเลยเนี่ยต้องอย่างน้อยๆก็ต้องดาวเยอะครับค่าเครดิตใสนะครับแต่ถ้าเครดิตมีนะครับไม่ได้ดาวเลยนะครับเครดิตได้เนี่ยไม่ได้ดาวเลยแน่นอน 100% นะครับฝากระโปรงนะครับของเดิมรอยคมอะไรต่างๆไม่มีสะเก็ดก้อนหินไม่มีร่องรอยขูดขีดอะไรต่างๆเลยนะครับสภาพใหม่ป้ายแดงนะครับดีกว่าลูกค้าไปซื้อป้ายแดง 700,000 6-7 แสนนะครับ แล้วยังไม่รวมดอกเบี้ยนะแต่ตัวนี้รวมเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่ค่างวดผ่อนเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่ 600,000 กว่าบาทคือหมายถึงว่ารวมทั้งต้นทั้งดอกอะไรต่างๆราคาเท่าไหร่เดี๋ยวฟังท้ายคลิปนะครับอันนี้แล้วก็สภาพนะครับคือเดิมแท้ทุกอย่างนะครับเดิมจริงแท้แน่นอนนะครับเดิมแท้แน่นอนไม่มีร่องรอยอะไรต่างๆนะครับยางปัดฝนแล้วก็ของเดิมโรงงานนะกระจกนะครับโรงงานนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวโลตัว S นะครับตัว S แต่เป็น SA นะครับมีกล้องถอยนะครับตัวนี้จะมีกล้องถอยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวโลแต่มีกล้องถอยแตกต่างกันนะครับกับตัวโลธรรมดานะครับ กับตัวโลธรรมดาตัวนี้จะมีกล้องถอยพร้อมนะครับภายในก็จะแตกต่างกันนะครับกับตัวเริ่มต้นธรรมดานะครับตัวนี้นะครับฟังก์ชันเป็นจอนะครับมีจอนะครับตัวนี้จะมีจอด้วยนะครับเนี่ยทัชสกรีนทุกอย่างนะครับใช้งานได้นะครับ มีฟังก์ชันปุ่มกดพวงมาลัยด้วยนะครับตัวรุ่นนี้มันจะมี2ตัวนะครับรถรุ่นนี้นะครับก็ราคาก็แตกต่างกันนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับสภาพใหม่เลยนะครับ 7,000 กิโลนะครับผมบอกได้เลยว่า 7,000 กิโลสภาพป้ายแดงแท้แน่นอนนะครับคือลูกค้า ถือว่าเอารถป้ายแดงไปใช้งานเลยอ่ะได้ออกจากศูนย์เลยนะครับทุกอย่างนะครับสภาพโอ้ยมีเงินด้วย5 บาท โอ้รูปเจ้าของเดิมก็มีเหรอเนี่ย <laughs> นะครับ ก็ แท้แน่นอนนะครับ นี่นะครับก็สวยๆเลยชั้นวางแก้วอะไรต่างๆนี่นะครับเจ้าของเดิมก็เป็นรูปผู้หญิงนะนี่นะครับอันนี้ก็คือปุ๊บนะครับตัวนี้ก็ อันนี้ใช้งานได้อะไรทุกอย่างนะครับนี่มีอะไรต่างๆด้วยเรียบร้อยหมดเลยนะครับข้างๆนะครับดูไม่ดำไม่สกปรกนะสภาพสวยๆใหม่ๆเลยประตูด้านข้างก็ของเดิมๆนะครับกลิ่นอายความใหม่ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับดูนะครับพื้นทุกอย่างนะครับสภาพใหม่ป้ายแดงแท้แน่นอนนะครับบอกได้เลยเนี่ยไม่มีเลยซูมให้เห็นชัดๆเลยนะครับเนี่ยคือสภาพป้ายแดงแท้แน่นอนนะครับขับออกจากร้านไปเขาบอกได้เลยว่าซื้อรถป้ายแดงมาหรือนะครับบอกได้เลยเนี่ยสภาพอะไรทุกอย่างสภาพแท้แน่นอนของเดิมจริงๆนะครับคันนี้ใหม่แท้แน่นอนนะครับ ราคาเดี๋ยวฟังท้ายคลิปเดี๋ยวเอาขึ้นลิฟต์ให้ดูนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับรอยมงรอยมาร์กนะครับทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานคันนี้ถือว่าสวยจริงแท้แน่นอนนะครับการันตีได้นะครับ ดูนะครับว่าด้านข้างนะครับต่างๆสภาพสวยนะครับกริบเลยนะครับไม่มีร่องรอยขูดขีดล้อแม็กอะไรต่างๆยางใหม่4เส้นจัดทรงยางอะไรตัวเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับไม่มีร่องรอยขูดขีดแม้แต่นิดเดียวนะครับไม่มีเลยผมบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่มีร่องรอยขูดขีดไม่มีอะไรเลยนะครับสภาพ สมกับรถ 7,000 กิโลจริงไหมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆนะครับไฟท้ายตัวเดิมนะครับโลโก้นะครับเนี่ยกล้องถอยนะครับมีนะครับทุกอย่างสภาพโอเคเลยนะครับใหม่ป้ายแดงแท้แน่นอนนะครับดูนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเลยเนี่ยนะครับสภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับไม่มีการแกะอะไรเลยนะครับอย่างสภาพเดิมนะครับเนี่ยเดิมแท้แน่นอนเดิมทุกชิ้นนะครับการันตีได้เอารถไปจอดเทียบศูนย์ก็บอกได้เลยว่ารถป้ายแดงเอาขึ้นจอดไม่ถอดแผ่นป้ายถอดแผ่นป้ายออกเนี่ยจอดที่หน้าโชว์รูมนะครับเอาถุงพลาสติกคลุมเบาะศูนย์ป้ายแดงเลยแน่นอนนะครับแม็กไลเนอร์ไม่ต้องพูดถึงไม่มีร่องรอยแม้แต่นิดเดียวนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่นะครับก็ สภาพสวยๆเลยไฟท้ายนะครับก็เดิมนะครับไม่มีอะไรขูดขีดเลยนะครับดูนะครับด้านท้ายอะไรต่างๆไม่มีร่องรอยขูดขีดไม่มีรอยยางมะตอยอะไรต่างๆเลยสภาพสวยกริบเลยนะครับเนี่ยนะครับสภาพต่างๆสวยแท้แน่นอนนะครับดูนะครับด้านท้ายนะครับหลังคาอะไรต่างๆไม่มีนะครับไม่มีร่องรอยขูดขีด พูดง่ายๆเจ้าของเดิมแทบจะไม่ได้ใช้รถซื้อมานะครับก็วิ่งอยู่แค่ 7,000 กิโลผมไม่รู้ว่า 7,000 กิโลเนี่ยถึงเดือนไหมนะครับที่ใช้รถเนี่ยนะครับก็สงสัยน่าจะเป็นพนักงานโรงงานนะครับก็ไม่ได้นะครับอันนี้ปรับไฟฟ้านะครับปรับกระจกไฟฟ้านะครับพวงมาลัยฟังก์ชันเลขไมล์นะครับดูนะครับดูนะครับดูชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูชัด 7,025 กิโลแท้ไม่แท้ลูกค้าไปดูเช็คศูนย์ได้ เนี่ยดูนะครับเสียงเครื่องสตาร์ทติดนิ่มมากนะครับ ทุกอย่างนะครับสภาพโอเคนะบอกไม่ขาดไม่ชำรุดอะไรต่างๆ สภาพสวยจริงนะครับ ดูนะครับ และตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับ ก็จะเข้าเกียร์ปุ๊บถอยนะครับ เนี่ย มีกล้องถอยพร้อม นะครับ ความสปายเซนเซอร์เยอะกว่าออปชันอื่นๆนะครับ ที่ต้องไม่มีติดจอนะ บางรุ่นไม่มีติดจอเป็นรุ่นธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้มีนะครับ มีติดจออะไรให้นะครับ เป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ ฟังก์ชันมีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอ๋อข้างๆก่อนเนี่ยฟังก์ชันมีนะครับแอร์แบ็กทุกอย่างนะครับ เลขไมล์สวยๆนะครับข้างบนนะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะครับ ลูกค้า ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็น manual แต่ไม่ใช่ออโต้นะ แต่ก็เป็น manual อยู่นะครับ ก็ทุกอย่างนะครับใช้งานได้ ฟังก์ชัน USB มีนะครับ มีครับเสียบให้ได้ เสียบใช้งานได้อะไรทุกอย่างนะครับ ตัวนี้น่าจะเล่นบลูทูธได้นะเพราะว่ามันเป็นจอนะครับ ภาษานะครับเนี่ย นี่นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ อะไรต่างๆ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ลูกค้านะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ อันนี้แบบเต็มๆเลยนะครับเบาะดูนะครับ ดูว่าภายในอะไรต่างๆ สภาพใหม่มากหัวเกียร์เนี่ยยังเรียบๆเลยนะครับ พูดง่ายๆว่านะครับรถคันนี้ป้ายแดงแท้แน่นอนนะครับรถก็คือเซาเอากับรถป้ายแดง ทุกอย่างสภาพเดิมแท้แน่นอนเดิมทุกชิ้นไม่มีทำสีร่องรอยด้านข้าง ไม่มีรอยขูดขีดวางขวดนงขวดน้ำนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมนะครับ บันไดด้านข้างอะไรต่างๆยังสภาพของเดิมโรงงานนะครับ ลูกแคปนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมรอยมาร์กอะไรต่างๆ สภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ เดิมจริงนะครับคันนี้ นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ บอกได้เลยว่า 400,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวฟังราคาท้ายคลิปเลยนะครับล้อแม็กใหม่นะครับ จัดแม็กหยัดยางมา10,000 กว่าบาทเกือบ 20,000 แล้วนะครับ 20,000 แล้วนะครับ ลูกค้าได้ซื้อรถที่แบบว่าชุดแต่งพร้อมนะครับ เรียบร้อยหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันครับ เดี๋ยวพิเศษสุดๆเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูห้องเครื่องแบบ อลังการงานสร้างแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูนะครับ หลายคนเข้าไปดูรถป้ายแดงนะครับ คุณให้ดูแบบนี้ คุณจะซื้อรถมือสอง ถ้าคุณอยากได้รถสภาพห้องเครื่องเดิมๆ ให้ดูแบบไหน ให้ดูแบบนี้ เข้ามาเลยนะครับ เริ่มต้นเลยครับ ดูกระปุกหม้อน้ำเลย ใสๆ เดิมๆ ไม่มีตำหนิ ไม่มีจุด คานอะไรต่างๆ หมุดโรงงานเดิมทุกชิ้น ไม่มีการแตะต้อง ไม่มีการแตะต้องอะไรต่างๆ สภาพเดิมหมุดกระจังหน้าไม่มีรอยแกะแม้แต่นิดเดียวนะครับ นี่สำคัญ บางที่ แกะแล้วนะครับ รถใหม่ๆแกะแล้ว อันนี้ยังไม่แกะยังไม่ทำอะไรนะครับ ไฟตาตัวนี้ยังไม่ได้ปรับรอยมาร์กเดิมนะครับ รอยมาร์กเดิมทั้งสองข้างนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ไฟตาเดิมเดิมเดิมนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนต่างๆ สภาพ 100% เต็มนะครับ กระบุกน้ำมันเบรก ABS ดูนะครับ ดูของแท้ป้ายแดงแน่นอนนะครับ ดูนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานป้ายแดง ดูตัวนี้เป็นสำคัญเทอร์โบอะไรต่างๆ ไม่มีการ remap อะไรต่างๆ สภาพของเดิมทุกอย่างนะครับ ปลั๊กไฟรอยขีดรอยกาทุกอย่างนะครับ ไม่มีการแกะไม่มีการจับแม้แต่ชิ้นเดียว ทุกอย่างยังไม่เคยขันนะครับ มีแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรอบเดียวนะครับ น่าจะยังไม่ได้เปลี่ยนด้วยซ้ำมะนะครับ รอบเดียวนะครับ อันนี้รอบเดียวเลยเนี่ย อย่างนี้ยังไม่มีรอยแสดงว่ารถยังไม่ได้เข้าศูนย์เลยนะครับ <laughs> ก็คือว่าโดนยึดก่อนนะครับ ผมก็ซื้อมาก่อนเลยนะครับ เนี่ยสภาพของแท้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมนะครับ สวยๆเดี๋ยวผมให้ดูเข้าไปใกล้ๆนะครับ นี่เห็นไหมรอยมาร์กรอยอาร์คต่างๆ สภาพเดิมของโรงงานทุกอย่างนะครับคันนี้ดูแบตเตอรี่นะครับ สภาพแต้มสีโรงงานเดิมทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้คือเดิมแท้ ใครอยากได้รถเดิมๆแผ่นเพจนะครับ สวยๆนะครับ ปกติมีพลาสติกอยู่นะครับเนี่ย อันนี้เขาดึงพลาสติกออกนะ นี่สวยมากนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมนะครับรอยดูต่างๆนะครับปลั๊กไฟอะไรต่างๆ สภาพเดิมไม่มีการอะไรต่างๆ เลยเนี่ยนะครับ สภาพของเดิมแท้แน่นอนนะครับ แล้วมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันคราวนี้ ผมบอกได้เลยว่าใครได้ไปคุ้มค่ามากเลยคันนี้นะครับ เป็น All New 1.9 ปี 2023 นะ จดทะเบียนวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 2566 นะครับ คันนี้เอาเรื่องจริงครับ จดทะเบียนนะครับดูนะครับ เครื่องยนต์ป้ายแดงแน่นอนนะครับ ไปจอดอยู่โชว์รูมอ่ะ ลูกค้าไม่รู้เลยนะครับ ว่าจะเป็นป้ายมือสองเนี่ย ป้ายแดงชัดๆเลยนะครับ เนี่ยแหละคือรถสภาพเครื่องแบบโอเคมากเดิมๆทุกอย่างนะครับ ฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนทุกอย่างสภาพเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่มีการสึกหรอเลยเห็นไหมนะครับ ก็ยังสภาพเดิมทุกอย่างนี่นะครับ ก็คือคันนี้ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะครับ แต่รถน่ะสภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ เดิมจริงแท้แน่นอน แล้วก็ระบบไฟอะไรต่างๆ ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับ ก็เนี่ย นี่นะครับ ทุกอย่างนะครับก็โอเคนะ นี่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เลยนะครับ แล้วคราวนี้มาดูไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะ ด้านล่างนะครับ เป็นตัวใหม่นะ ไฟเลี้ยวด้านล่างมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟผ่าหมากให้ดูนะครับ เนี่ย ดูนะครับ นี่ไฟเลี้ยวมุมด้านนี้นะครับ อันนี้คือเห็นไหมไฟเลี้ยวก็ออกครบทุกอย่างนะครับ ตัวเนี้ยนี่นะครับนี่สวยๆเลยนะครับคันนี้นะ เห็นไหมครับ เนี่ยคันนี้นะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาดูช่วงล่างเสร็จแล้วค่อยตัดสินใจกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้ว บอกหมดแล้วนะครับ คันนี้สวยจริงแท้แน่นอนภาษีปี 68 นะครับรถมือเดียวป้ายแดง เลขไมล์ 7,000 กิโลไปดูช่วงล่างกันเลยครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ กับชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้ว เดี๋ยวพาดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างนะครับ ออกจากศูนย์มาเขาพ่นกันสนิมให้เลยนะครับสำหรับคันนี้เราก็มาดูตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะครับนี่เลยนะครับ ข้างหน้านะครับ เดิมแท้แน่นอนไม่เคยเปลี่ยนกระจังหน้าแน่นอนนะครับ สภาพของเดิมแท้แน่นอนทุกอย่างนะครับ ใต้ท้องนะครับ บอกได้เลยคำเดียวว่าของเดิมแท้แน่นอนทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับพ่นกันสนิมมานะครับ โดนสะเก็ดมานะครับ ดูนะครับ แล้วก็รายการต่างๆนะครับ ก็ยังโอเคเลยทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ rack พวงมาลัยนะครับ สภาพของเดิมรอย mark ทุกอย่างเดิมนะครับ ปั๊มเบรกของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ ใต้ท้องนะครับ เนี่ยรูโช้คอะไรต่างๆ สภาพเดิมแผ่นกันท้องเกียร์ยังอยู่ครบท่อไอเสียไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ ด้านบนนะครับมีการพ่น โปรยกันสนิมมาแบบว่านะครับ ไม่ให้เสียตัวรถนะครับ ให้ดูสภาพดีๆ สวยๆเลยนะครับปลั๊กไฟต่างๆนะครับ สภาพของเดิมแท้แท่นกงแท่นเกียร์ไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีอะไรต่างๆน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตทุกอย่างนะครับ ใต้ท้องถือว่าสวยๆเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยเลยสภาพของแท้แน่นอนนะครับ ถังน้ำมันยังใหม่ๆ ทุกอย่างยังใหม่เลยนะครับ เนี่ยทุกอย่างนะครับ กากบาทอะไรต่างๆ สภาพของเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็นะครับชุดแต่งอันนี้เดิมๆโรงงานมานะครับ แล้วก็ชุดแต่งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นกล่องโหลดอะไรต่างๆเนี่ยของเดิมโรงงานมาทั้งหมด ร้านเราไม่ได้ทำเลยนะครับ แล้วก็เขาพ่นกันสนิมให้ด้วยนะครับ เรียบร้อยหมดเลยนะครับ แล้วก็ดัมเบรกเขาไม่พ่นนะ เขาทำให้เป็นดูว่า ยังเป็นสภาพของเดิมโรงงานรอย mark อะไรต่างๆ สภาพเดิมนะครับ เนี่ยทั้งสองข้างเลยนะครับ คือเขาทำไว้นะครับ จะพ่นเฉพาะกลวยเฉพาะคัสซีไว้เพื่อป้องกันสนิมนะครับ เราก็เห็นดูเห็นไหมครับบูทหัวนงหูแหนบอะไรต่างๆ เขาพ่นกันสนิมไว้ให้ด้วยนะครับกันชนท้ายอะไรต่างๆไอเนี้ยฝาท้ายเดิมแท้ยางอะไหล่นะครับ ดูนะครับยางอะไหล่แท้เนี่ยนะครับยางอะไหล่ยังเป็นของเดิมโรงงานเลยนะครับ แล้วก็เป็น Bridgestone นะครับ ก็สภาพเดิมๆของโรงงานทุกอย่างไม่เคยแตะพื้นดินเลยนะครับ ดอกยางยังเต็มๆเหมือนเดิมนะครับ เอาไว้ขายต่อได้เลยนะครับ อันนี้ปี 2022-23 เลยนะ ก็ได้เส้นหลายพันอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานผมพ่นกันไว้แค่นี้เองนะครับเนี่ยสภาพเดิมแท้แน่นอน ทุกอย่างนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อย ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย เขาพ่นกันสนิมให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปห่วงไปพ่นอีกนะครับ สภาพทุกอย่างแท่นอะไรต่างๆ สภาพของเดิม ไม่มีร่องรอยการชนหนัก ไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำไม่มีร่องรอยการจมน้ำนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานแท้นะครับ อันนี้คือให้เห็นเลยว่าช่วงล่างสวยๆเลย เดี๋ยวไปชมรถนะครับ แล้วก็บอกราคากันเลยดีกว่าครับ ก็เรียบร้อยนะครับ รีวิวทั้งภายนอกภายในช่วงล่างห้องเครื่องบอกหมดแล้วนะครับ คราวนี้มาฟังราคากันเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น All New นะครับ ปี 2022.23 วันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 2566 นะครับ จดทะเบียนปี 2566 นะครับ คันนี้ก็คือรถปี 2023 นะครับ ราคานะครับก็คือราคานะครับ 449,000 บาทต่อรองได้นะครับ อันนี้นะครับ 449,000 บาทนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย รถไม่ตรงตามรีวิว ลูกค้าปฏิเสธรับรถได้นะครับตอนนี้มาเรื่องเงื่อนไขการดาวน์นะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของรถ ถ้าเครดิตดีนะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ที่ 8,000 แน่นอนนะครับ 8,000 แน่นอน ถ้าฟรีดาวน์นะครับ ถ้าฟรีดาวน์ค่างวด 8,000 แน่นอนนะครับ อันนี้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดเครดิตดีก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาท 7,000 บาทนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเครดิตดีนะ ถ้าเป็นเครดิต AA นะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับ ไม่มีประวัติการผ่อนเลย แต่ต้องได้ดาวน์เยอะหน่อยนะครับ หรือว่าเริ่มต้นดาวน์อยู่ที่ 19,000 บาทก็ได้สำหรับลูกค้า เครดิตที่ว่าเป็นอาชีพรับเงินงานพนักงานเงินเดือนอะไรต่างๆ นี้ได้นะครับ แต่เกษตรกรถ้าเครดิตใสก็ต้องได้ดาวน์เยอะนะครับ อันนี้ก็ชี้แจงให้ลูกค้าได้ทราบกัน แต่เริ่มต้นดาวน์เพียง 19,000 บาท จัดไฟแนนซ์2แสนไอ้3จัดไฟแนนซ์439,000 บาทนะครับ ก็ดาวน์เริ่มต้น 19,000 บาท ก็จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 430,000 บาทนะครับ เพราะว่า เราลบออกไปนะครับ ก็จะเหลือค่างวดอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ ลูกค้าสนใจโทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 098 598 4026 นะครับ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมให้ add ID Line 098 598 4026 เพิ่มเติมได้ แล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ส่วนเรื่องราคาเงื่อนไขอะไรต่างๆ โทรเข้ามาคุยกันได้นะครับ 098 598 4026 แต่บอกได้คำเดียวว่าคุณได้รถป้ายแดงไปใช้งานแน่นอนนะครับ เท่ากับรถป้ายแดงออกศูนย์เลยนะครับ สภาพแบบนี้เลยนะครับ กิ๊บกิ๊บสวยๆเลย สวยจริงครับ การันตีได้หาที่อื่นมาจอดมาเทียบได้เลยนะครับ ที่อื่นยังมีร่องรอยขูดขีดนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีร่องรอยขูดขีดไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างสภาพเป๊ะเดิมทุกอย่างเดิมทุกชิ้น ไม่มีการแกะไม่มีการอะไรออกมาทั้งสิ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบรถแบบสภาพเดิมๆ มั่นใจได้ ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์ 0985984026 โทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0985984026 โทรเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนก็สามารถจัดไฟแนนซ์ให้คุณได้นะครับแล้วก็ เงื่อนไขนะครับต่างๆ ถ้าคุณหารถได้สภาพ 7,000 กิโลแล้วแบบนี้นะครับ ก็ราคาประมาณนี้นะครับ ก็เอามาลองเทียบใส่กันดูได้นะครับ เราจัดไฟแนนซ์ง่ายๆนะครับ มีทั้งเกียรตินาคินกรุงศรี CIMB นะครับไฟแนนซ์เครือข่ายอะไรต่างๆ อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกตามเงื่อนไขของลูกค้านะครับสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ปี 2023 นะครับ ปี 2023 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะ ที่เขาออกรถคันนี้มานะครับ มาได้พร้อมด้วยล้อแม็กซ์สวยๆเลยนะครับ 449,000 บาทต่อรองได้ราคาเงินสดนะครับ ต่อรองได้เล่มพร้อมโอนจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากจะเข้ามาดูรถเข้ามาดูได้ที่จังหวัดมหาสารคาม พิมพ์เข้าไปใน Google Map ได้เลยว่านิพนธ์ออโต้คาร์ตั้งอยู่ที่ตรงไหนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนจะมาดูรถหรือว่าไม่ได้มาดูรถต้องวิดีโอคอลคุยกันทางไลน์นะครับ เพื่อนๆทาง ID ไลน์มาวิดีโอคอลคุยกันว่าอยากได้รถคันนี้นะครับโดยไม่ที่ไม่มีเวลาว่างมาดูรถมีเงินดาวน์50,000จัดไฟแนนซ์ให้ผมหน่อยค่างวดเท่าไหร่เดี๋ยวผมทำวันให้นะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะไปจัดไฟแนนซ์นะครับ ให้คุณพี่ผู้หมวดนะครับ ที่มหาสารคาม คือคันนี้นะครับ เมื่อวานนี้ที่ ผู้หมวดนะครับ แกมาดูรถแล้วนะครับ ผู้หมวดในสารคามเองเลยนะครับเขาขนาดพี่เขาติดตามผมมา 2 ปีนะครับ ผมก็เลือกรถไว้ให้พี่เขาเลยนะครับคันนี้นะครับเนี่ยคันนี้ นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะออกเดินทางไปจัดไฟแนนซ์ให้คุณพี่เขานะครับ ในสปอเมืองมหาสารคามนะครับ ไว้ใจได้ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ลูกค้าทุกคนการันตีได้นะครับ ที่ซื้อรถกันไปสามารถยืนยันได้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้คันนี้ก็เข้ามาชมรถได้นะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ว่ามีอีกแล้ว ราคาไม่แพงนะครับป้ายแดงคุณได้ป้ายแดงไปใช้งานเลยนะครับสำหรับคันนี้ จัดส่งให้สวยๆเรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมใช้งานเอาไปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ